สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ เป็นพืชอายุสั้นทั้งเบิดเป็นบักถั่วบักแตงข้าวโพด เป็นผัก ไปหาเจ้าของเพิ่นว่ามีรายได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นเฮ็ดสวนแบบนี้หมุนเวียนอยู่เลยจ้ะ ไปหาแม่กันจ้ะ แม่สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
แนะนำเจ้าของหน่อยแม่ชื่อจังได
ว้า
แม่หยังค่ะ
<laughs> จ้า แม่นุชรีสายชาติจ้า
แม่นุจรีเนาะ พี่กัดบ้านหยังนี่แม่ชื่อบ้าน
บ้านไหน บ้านตะแบน
บ้านตะแบน
จ้า
อำเภอหยังแม่ตำบลหยัง
ตำบลสีแก้วอำเภอศรีรัตนะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้าจ้า
โอ้ พื้นที่ที่แม่เฮ็ดสวนนี่จักไร่จ้ะนี่
2 ไร่กว่า
2 ไร่กว่า สิเฮ็ดเป็นผสมผสานหลายอย่างแม่นบ่แม่นี่
จ้า
ปาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่
<laughs>
<laughs> สิเห็นเป็นบักแตงกำลังออกดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้เก็บผลผลิตหยังแหน่แม่ช่วงปีนี้ที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมานี่
ดูการที่ผ่านมาก็ ผักกระจ้อนนี่
ผักกระจ้อน
จ้ะ
ที่ปลูกเป็นบักถั่วนี่บ่แม่ขึ้นแทน
จ้ะนี่แถวเนี้ย
โอ้
ข้าวโพด
จ้ะ ผักกระจ้อน กิโลละเท่าไหร่แม่
ถุงละ50
ถุงละ
5 กิโลจ้ะจ้ะ
5 กิโล กิโลละ10 บาทเนาะ
จ้ะ
พื้นที่ก็สิสลับหม่องปลูกไปเรื่อยแม่นบ่แม่
จ้ะจ้ะ
แต่ละอย่างเนาะ
จ้ะ
คันสมมุติปลูกซ้ำหม่องเก่านี่มันเป็นหยังบ่แม่
ปลูกอีหยังล่ะ
ปลูกคือผักกระจ้อนมาปลูกหม่องเก่าลกออกแล้วมาปลูกหม่องเก่าจังซี่ได้บ่
ได้อยู่ ได้หมด
ได้หมดเนาะ
จ้ะ
นี่เป็นบักถั่วกับบักแตง บักแตงนี่แนมเห็นนี่ อายุจักมื้อแล้วแม่นี่
นี่เดือน1 เดือน 2 วัน
1 เดือน 2 วันอู้แม่เราเป๊ะๆแฮงเด้อพี่น้อง
2 วันวันนี้
<laughs> จักมื้อมันจังได้เก็บผลผลิตแม่สำหรับบักแตง
ประมาณ40 วัน
40 วัน โอ้ เป็นแตงกวาหรือแตงร้านแม่นี่
แตงร้าน
แตงร้าน
จ้ะ
ราคาดีบ่แม่ปีนี้ตามที่แม่เฮ็ดมานี่
ปีนี้ ที่เขา ปลูกกันเนี่ยกำลังเก็บอยู่70 บาท
70 บาท
จ้ะ
ขณะนี้เนาะ
จ้ะ10 กิโล 70 บาท
10 กิโล โลละ7 บาท
จ้ะ
ถือว่าดีบ่แม่ราคาส่ำนี้
ดีอยู่ถ้า50ก็ยังดี
แม่นบ่
จ้ะ
โอ้ คุ้มทุนอยู่แม่นบ่แม่
คุ้มอยู่
เห็นกำไรพร้อม
<laughs> จ้ะ
โอ้ แถวนี้หนูสิเห็นเป็น ทุเรียนหลาย แม่คือบ่เฮ็ดสวนทุเรียนคือเพิ่น
<laughs> อันนี้นาจำเลยเอาใส่ให้เพิ่นจำให้
โอ้บ่แม่นที่เจ้าของเนาะ
ที่เจ้าของจะอยู่นู่น
โอ
อยู่บ้านอยู่ที่บ้าน
้ คันเว้าง่ายๆคือเซาเนาะแม่เนาะเซาแต่ว่า
จ้ะชาวจ้ะ
เฮาได้เงินคืนเออเพิ่นเอาเงินเฮาไปซ้ำยืมเงินกันนะพี่น้องแต่เพิ่นให้เฮ็ด
จ้ะจ้ะ จ้ะ
เกษตรในพื้นที่ของเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไปย่างไปเบิ่งทางนั้น <laughs> ไปอยากไปเบิ่งผักทางนั้นนำว่าปลูกอีหยังแหน่คือหดน้ำ
นะ
แบบฝนตกดีแท้
<laughs>
แม่บักแตงใส่ปุ๋ยสูตรใดแม่
นี่
มันจังดกดีแนะนำแหน่
ใส่ปุ๋ยบ่
จ้ะ
ถ้ามันออกดอกจะเอา13 13 21มาใส่
โอ้
สูตร13 13 21 ตอนนี้ยังไม่
ต้องมันออกดอกก่อนจังใส่บ่แม่
เร่งหรอก มันออกดอกทีนี้มันจะออกผล
โอ
มันจะออกผลใกล้เนี่ย
้ ถ้ามันออกผลกะใส่สูตรใดบาดนี่จ้ะ
13 13 21
คือเก่าเนาะ
จ้ะ นี่สูตร15 15 15ได้นี่
โอ้ที่แนมเห็นนี่บ่
จ้า
ที่แนมเห็นยังเป็นเม็ดนี่คือสูตรเสมอเนาะ
ใส่ 15 15จ้ะใส่สูตรเสมอก่อน
ใส่สูตรเสมอก่อนพี่น้องเอาใบเอา
จ้ะ
ต้นเพิ่นก่อน
จ้ะ
เอาความงามก่อนเนาะ
จ้ะ
ช่วงเป็นหมากออกดอกที่ออกดอกสิเป็นหน่วยเนาะแม่ จังค่อยใส่ สูตร13 13 21
จ้ะ
ทางนี้สิเฮ็ดเป็นสวนผักแปลงผักพี่น้อง
<laughs>
เป็นผักกระจ้อนเนาะ
จ้า
พันดอกบ่แม่
พันดอก
โอ้ รอบก่อนปลูกพื้นที่ซ้ำนี่อยู่บ่จ๊ะซ้ำกันบ่
นี่ทั้งนี้หมดนี่400ถุง
400ถุง
จ้ะ400กว่าถุง
400กว่าถุงเป็นเงินเท่าไรแม่เว้าให้ฟังจ้ะ หนูคูณหนูตกเลขนะจ๊ะ
<laughs> โอ้ <laughs> คูณไปก็10 100ถุงมันก็ 5,000 ละ
100ถุงก็5,000
20,000 กว่า
20,000กว่า
จ้ะ
อู้ก็ดีอยู่เลยล่ะเนาะแม่เนาะ
โอ้
มันจักมื้อก็แม่มันได้เก็บ
เดือนกว่านี่แหละ
เดือนกว่า
จ้ะเดือนกว่าเหมือนกัน
เอา เดือนกว่าได้เงิน20,000เนาะ
40 วันเหมือนกันแหละ
40วัน บัก
นี่ก็ พร้อมกับแตงเหมือนกันเนี่ย
โอ้ลงพร้อมกัน
จ้ะลงพร้อมกัน
ก็สิได้เก็บแตงน้ำเก็บอันนี้น้ำ
จ้ะ จ้ะ
พื้นที่2 ไร่กว่า
2 ไร่กว่า
โอ้ยพี่น้อง
เจ้าของมันว่า2 ไร่กว่า
จ้ะ ปลูกหมุนเวียน เทิงบักทั่วบักแตง บักทั่วจักมือบาดนี้แม่สำหรับบักทั่ว
บักถั่วนานนะ
จ้ะ
บักถั่วต้อง50 วันมั้งบักถั่ว
50 มื้อแต่ว่าได้เก็บผลผลิตโดนกว่าแตงแม่นบ่แม่
จ้ะ จ้ะดน
ที่เฮาได้ขายเนาะ
จ้ะ
จ้ะ อู้เขาทาอยู่ บาด วิธีปลูกจังไดแม่ทุกอย่างนี่สิใส่หยังห้องก้นหลุมบ่ ห้องพื้นบ่
อันนี้ไม่ต้องห้องพื้นเลย
บ่
อันนี้ ใส่ขี้หมู
บักอันนี้บักแตงใส่ขี้หมู
จ้ะ
แล้วก็จังหยอดในบ่
รองพื้นขี้หมูจ้ะ
ขี้หมูได้มักบ่แม่
ไม่
บ่มัก
ตากให้มันแห้งแล้วก็เอามาโร
โอ้ว่าแต่ให้มันแห้ง
ยตาม
บ้านนี้หักต้นทุนออก แต่ละรอบนี่เฮาเห็นกำไรบ่แม่เฮ็ดผสมผสานแนวนี้
มันก็เห็นอยู
โดยรวมต่อชุดน่ะนะ
่ มันก็เห็นอยู่
เทิงผักเทิงถั่วเทิงแตงจั่งซี้
จ้ะมันก็เห็นอยู่
ข้าวโพดเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้ ก็ใครก็ปลูกอย่างเดียวโดดๆ
ข้าวโพดเดือนหนึ่งเนี่ยนี่
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้แหละ14
จักมื้อมันได้เก็บแม่
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
จ้ะ
โอ้พี่น้องเราเฮ็ดหลายอย่างดีแฮง
<laughs> ผสมประสาน
เออผสมผสานได้ดีอีหลีจ้ะ
<laughs>
ขยันแฮง <laughs> ระบบน้ำใช้น้ำหยังโหดแม่นี่
น้ำ บาดาล
น้ำบาดาล
จะบาดาลจ้ะ
โอ้ ค่าไฟแพงบ่แต่ละเดือนที่เฮ็ดสวนนี่แม่
ถ้าหน้าฝนอย่างนี้ไม่ค่อยหนักหรอก300
หนักบ่
กว่าบาท
300 กว่าบาท
ถ้าฝนไม่ช่วยก็ 500 กว่า
โอ้ก็ถือว่าพอเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รายได้ก็สิ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
จ้ะ
ข้าวเหนียวม่วงอยู่บ่แม่แบบนั้นบ่
ผสมเลยมีทั้งม่วงทั้งขาว
ผสมเลย เวลาขายนี่จั่งใดแม่บัดนี้พืชแต่ละอย่างนี่เฮามีแม่ค้ามารับฮอดสวนบ่
มี แม่ค้ามา อันนี้เขาก็จองไว้แล้วด้วยนี่แม่ค้าเนี่ยโทรมาทุกวันเลย
ผักกระจ้อนนั่นบ่
<laughs> จ้ะ
โอ้ยอยากปลูกเด้พี่น้องอยากมีพื้นที่
<laughs> เพราะว่าเขารู้จักกันไงรู้จักกับแม่ค้า
จ้ะ ราคาเพิ่นได้ประกันให้บ่แม่รึขึ้นลงตามกลไกตลาด
จ้ะ ก็ขึ้นลง ตามกลไกตลาด
อ๋อ
ไม่อันนั้นหรอกเพราะว่า แล้วแต่ช่วงมันนะ
จ้ะ มันสิบ่ตายโตเนาะก็คือทางเฮาทางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลก็คือกันจ้ะ
จ้ะ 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 อยู่น้ำยืนบ่
จ้าหนูอยู่น้ำยืนมาเลาะทางนี่มื้อนี้ มาเลาะชมสวนชม
<laughs>
<laughs> วิธีเฮ็ดสวนทางนี่จ้ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดผสมผสานแนวนี้
นี่บ่ได้รองพื้นเลยได้นี่
แม่นบ่
จ้าปลูกธรรมชาติเลย
แต่ว่าก็ดินงามคักอีหลีเนาะแม่เนาะเป็นสีแดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง
จ้า จ้า
ถ้าถอดเกิบย่างนี่มันสิติดตีนเฮาเลยเนาะเป็นสีแดงเลยล่ะพี่น้อง
ติดเลย
<laughs> ว่าแม่นอัน
<laughs> เสื้อผ้าก็ยังติดเลย
จ้า <laughs> ก็อยากให้แม่แนะนำแหน่ว่าเฮ็ดคือแม่นี่มันดีจั่งใด ผสมผสานแนวนี้
ดีจังใดก็ว่า เอาหุ้นเอาอะไรก็ไม่ต้องจ้างเอาตัวเองหมดเลย
เฮ็ดเองหมดเลยบ่แม่นี่
เฮ็ดเองเลย
โอ้
จะไม่จ้างเลยไม่ได้จ้าง
ลดต้นทุนเฮ็ดหยังทุกอย่างแม่นบ่แม่
จ้า จ้า เอาตัวเองหมดเลย นั่นก็เอาเสร็จเมื่อกี้เนี่ยถั่ว
โอ้ เฮ็ด
นี่2 วันกว่าได้เนี่ย สองคน กับตา
สอง จ้ะ
เอาหุ่น
หญ้าก็คือลกเอาอย่างเดียวแม่นบ่
จ้าจ้า ทีนี้ต้องเอาใบแดงแดงออกเดี๋ยวออกดอกก่อนออกผลก่อนแล้วค่อยเอาใบแดงมันออก
โอ้เฮาต้องเด็ดออกบ่
เพราะว่าฝนตกมากไง ฝนตกแห้งก็เลยต้องใบมันก็แดง
เฮาต้องมาค่อยเด็ดออกบ่
จ้าเด็ดออก
โอ้
สีแดงออก
จ้ะ
ยอดมันงามอยู่ คันยอดมันบ่งามมันบ่ขึ้นเลยนี่
ระหว่างบักถั่วกับบักแตงแม่อันใดรายได้ดีกว่ากัน ผู้เฮ็ดประจำอยู่เลยนะแม่
โอ้คันว่าบักถั่วมีราคาก็ดีกว่าบักแตง
บ่
จ้ะ
โอ้
แต่ว่าบักแตงร้านนี่เก็บ เทื่อนึงเทื่อนึงมันก็ได้หลายอยู่ดอก
มันหนักเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ถ้าบักแตงบักถั่วขอเปรียบเทียบก็คือมันสิเก็บได้โดนแม่นบ่แม่
จ้ะเก็บได้โดนกว่า
ราคาดี อันนี้มันขึ้นสุดยอดมันก็เบิดแม่นบ่มันก็วาย
จักขึ้นบ่ขึ้นนี่ฝนมันตกแห้งโพด
บ่ มีปัญหาอยู่เนาะแม่เนาะ
คัน บ่ฝนตกแห้งนี่มันขึ้นนี่เท่านี้แล้ว
นี่บ่
เดือนหนึ่งจ้า
โอ
มันจะสู้งกว่านี้อีก
นี่คือว่ามันหลังเนาะ
จ้าฝนตกแห้งโพด
เฮ็ดหลายอีหลีเด้อพี่น้องนี่ทางนี้
เฮ็ดซุมื้อโพด
แต่ว่าปลูกหลายอย่าง
สาม สามกระป๋อง สามป๋อง
สามกระป๋อง หักต้นทุนออกกะเห็นกำไรก็พออยู่ได้เนาะแม่เนาะพอได้ใช้เนาะ
อยู่ได้หรอกเพราะว่าบ่ได้จ้างเขาเนาะ เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองรดน้ำแล้วก็ย้ายหม้องย้ายอันนี้เองเห็นอยู่ว่างหันนี่พี่น้องปะย่างกลับออกไปทางพุ่นแม่
จ้า จ้า <laughs> เฮ็ดเองหมด
มาเลาะชมสวนทาง
มื้อสองมื้อก็แล้วเนาะหุ่นก็ได้
ศรีสะเกษ โอ้
<laughs> จักสิ คันลงทุนจ้างเขานี่บ่อยู่เลยได
โอ้
บ่ได้ เฮ็ดอิหยังก็ได้
สิ แม่นบ่แม่
จ้า เฮ็ดหยังก็ได้คันจ้างเขานี่สิบ่มี มันสิบ่เหลือทุนนะ <laughs> คันบ่มีราคาเนาะ
โอ้มันสิบ่เหลือทุน จ้ะ
<laughs>
เว้าถึงว่าถ้าบ่มีราคาเนาะ
จ้า คันบ่มีราคาบ่เหลือเลย
เถียงก็อยู่กับนี่
คันมีราคาก็ใครใน
จ้ะ
<laughs>
กะพออยู่พอกินเนาะแม่เนาะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
จ้า พออยู่พอกิน
จ้ะ อยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้สบายสบายพี่น้อง
เพิ่นจำให้เดือนมิถุนานี่ มิถุนาที่ผ่านมานี่
จ้ะ
แต่เฮ็ดได้สองเทื่อนี่แหละ
โอ้ลงเป็นรุ่นที่สองเนาะแม่เนาะ
จ้า
รุ่นแรกอะ
ลงที่สอง กระจอนผักกระจอน
ผักกระจ่อนลงผักกระจ่อนเบิดเลยได้400สี่
<laughs>
จักถุงก่อนแม่
400
400กว่าถุง
จ้า
ได้เงิน 20,000
400เท่าใดบ่ 449ถุงบ่
449ถุงแล้วความจำแม่นแฮง
วะ
<laughs> พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ ทางจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ปลูกหลายอย่าง สมมุติบักถั่วบ่มีราคาก็สิได้นำบักแตงเนาะแม่เนาะ
จ้า
หมุนเวียนกันไป มีผักเสริมนำแหน่ ใครก็ปลูกอย่างเดียว
มีผักเสริม
ป๊าด บักพริกแหม
บักพริกก็เพิ่งปลูกเลยนี่นี่
คือดกดีแท้แม่
นี่ทางนี้ก็คือกัน บักพริกบักถั่วเนี่ย
เป็นนำดินอีหลีบ่ทางนี้แหมปลูกหยังก็งาม
เป็นนำดิน อันนี้ก็เพิ่งปลูกเนี่ย
สะออนแฮง งามคักอีหลีเนาะ
ต้นจ้ะ
บักเขือพุ้นน่ะพี่น้องมาเบิ่งบักพริกทางนี้
บักเขือก็ บ่ค่อยได้สนใจมันดอกบักพริกเนี่ย
เออ ปลูกถิ่มๆ ไว้บ่แม่
ปลูกถิ่มไว้
ก็ได้กินคือเก่า
<laughs> ได้กินคือเก่า
เออ พอแต่ได้กินเฮาบักพริก ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเลาะชมสวนทางจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ ขอบคุณแม่หลายๆ จ้ะคลิปนี้
จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
ที่ให้ความรู้เนาะ จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เฮ็ดผสมผสานหลายอย่างก็มีรายได้หลายทาง อย่างหนึ่งบ่มีราคาก็สิได้อาศัยนำอีกอย่างหนึ่งจ้ะ <laughs> ใครก็เฮ็ดอย่างเดียวโดดๆ จ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า